คนปวดฟันคนเสียวฟันก็คือต้องมาหาหมอฟัน ต้องมีการปรับตัวเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้มารับบริการ แล้วก็ที่สำคัญก็คือวัคซีนครับ ในส่วนของเข็มกระตุ้น พนักงาน MOS Dental เนี่ยณตอนนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเผื่อมองในแง่ของธุรกิจเนี่ยถ้าพนักงานของเราเนี่ยมีการเจ็บป่วยมาก คือแค่อาจจะเป็นแค่คนป่วยจากโรคโควิดแล้วมีความรุนแรงสูง พนักงานของเรา สองถึงสามร้อย คนเนี่ยก็จะเสียขวัญและกำลังใจ ถ้าเผื่อสมมติจำนวนพนักงานที่ติดโควิดมากขึ้นหรือว่ามากเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะอยู่ในภาวะที่ไม่พร้อมที่จะให้บริการ อีกมุมหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากในส่วนของธุรกิจในตัวพนักงานของเราเองเนี่ยนะครับเขาก็มีครอบครัว แล้วก็เขาเนี่ยทำงานในธุรกิจที่เป็นธุรกิจบริการการที่พนักงานของเราเนี่ยได้ฉีดเข็มกระตุ้นอย่างน้อยก็สร้างความมั่นใจได้ และตัวเขาเองก็แข็งแรงมากขึ้นจริงๆด้วยครับ คือสามารถที่จะรักษาระดับภูมิคุ้มกันให้อยู่ในระดับที่สูงเพื่อที่จะต่อสู้กับเชื้อไวรัสที่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ในส่วนของลูกค้าที่มารับบริการเนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่ามีความมั่นใจในส่วนของคลินิกทันตกรรม ว่าเราได้มีการปรับตัวให้มีความพร้อมในการที่จะให้บริการในช่วงที่มีการระบาดของโควิดได้ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าประเทศของเราเนี่ยพร้อม รัฐบาลสามารถประกาศว่าโควิดเป็นโรคประจำถิ่นได้ แสดงว่าประชาชนคนไทยของเราเนี่ยจะต้องมีภูมิคุ้มกันในระดับที่สูงเพียงพอ แล้วคนเนี่ยก็จะกล้าที่จะเดินทางมาท่องเที่ยว ธุรกิจบริการเนี่ยก็จะสามารถรันต่อไปได้เป็นปกติครับ